Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
คุยกับทูต รายการที่จะพาคุณไปรู้จักงาน ชีวิต และเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของทูตไทยในต่างแดน ร่วมเล่าสู่กันฟังโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยกับทูต รายการที่ The Cloud และกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกันชวนท่านเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำการอยู่ทั่วโลก มาพูดคุยกันถึงชีวิตของนักการทูต งานและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ เราจะใช้เวลา สามสิบ นาทีนี้ในการทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมาในแง่มุมใหม่ ผ่านเรื่องเล่าและเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราครับ โดยผู้ที่จะมาเล่าให้เราฟังในวันนี้ก็คือท่านทูตสุพัตรา ศรีไมตรีพิทักษ์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะเรียกชื่อประเทศนี้ให้ถูกต้องณปัจจุบันต้องเรียกว่าอะไรครับ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราเรียกเขาว่าพม่าใช่ไหมคะ
ครับ
หลายคนก็ยังใช้ภาษาเดิมๆนะ ภาษาอังกฤษก็คือเบอร์มา
ครับ
ก็ยังมีประเทศทางตะวันตกเรียกเบอร์มาอยู่เหมือนเดิม แต่เขาก็เปลี่ยนชื่อประเทศไปแล้วนะคะ เขาจะเรียกว่าเมียนมานะคะ เบอร์มาเนี่ยเป็นคำเรียกชนชาติพันธุ์หนึ่งของเมียนมา เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะแสดงให้เห็นว่าเขามีหลายชาติพันธุ์ในประเทศนะคะ ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าชาติพันธุ์
โอ
หนึ่ง้ร้อยสามสิบห้า แต่หลักๆใหญ่ๆก็คือประมาณเจ็ดชาติพันธุ์นะกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเมียนมาซึ่งไม่ได้แสดงนัยยะว่าเป็นชาติพันธุ์ใด อันนี้ก็คือ
ครับผม
สิ่งที่ทำให้ประชาชนในประเทศรู้สึกว่าอันนี้ประเทศฉันบ้านฉันเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้
นั่นคือชื่อ ครับ
เมียนมา
ครับทีนี้แล้วเวลาเราเรียกคนชาติเมียนมาล่ะครับ
ค่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนอะไรครับ คนพม่าหรือชาวเมียนมา
ชาวเมียนมาค่ะแต่ในภาษาที่เป็นไม่เป็นทางการก็ติดปากอยู่นะคะว่าเพื่อนพม่า
ครับผม ครับ อ่า
ผู้หญิงพม่าผู้ชายพม่าค่ะ
ครับ แต่ว่าเป็นทางการก็เรียกว่าชาวเมียนมา
แต่ว่าในทาง ชาวเมียนมาค่ะ
อ๋อ เมียนมาหรือเมียนมาด้วยครับ ผมขออีกคำถามนึงครับ
<laughs> ได้ทั้งคู่นะคะแล้วแต่ว่าเราจะจริงๆสะกดทางราชการจะเขียนว่าเมียนมา
ครับ
ค่ะแต่การพูดก็เมียนมาเมียนมาอะไรก็ได้ค่ะ
ครับผม เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยคำถามที่ค่อนข้างจริงจังกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เมียนมามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ส่งผลอะไรกับการทำงานของท่านทูตบ้างครับ
จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะพี่มักจะใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบยังเกิดขึ้นในประเทศนี้หลัง จากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เมื่อปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการประท้วงกันเยอะนะคะ ข่าวออกไปโอ้ยเป็นแสนๆคนไปชุมนุมแล้วก็เดินตามถนน อันนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ ผ่านหน้าสถานทูตทุกวัน ต่อมาก็จะมามีการปราบปราม หลายคนก็ได้ยินข่าวว่ามีการปราบปรามผู้ประท้วงนะคะ ตามจุดต่างๆบนถนนก็ผู้ประท้วงก็ เงียบหายไปจากถนนนะคะ แล้วก็มีการประกาศ ผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นโมฆะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามีการเผชิญหน้ากันในเชิงกฎหมาย ในเชิง กายภาพนะคะ มีการประทุษร้าย มีการจับกุม มีการวางระเบิดนะคะ มีการฆ่าสังหารอยู่ในบางจุดนะคะ ทั่วประเทศแต่ถามว่ามันมีผลกระทบอย่างไรกับประชาชนกับพวกเราที่เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมียนมาหรือเปล่าเนี่ย ก็อาจจะบอกได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็กระทบอยู่นะคะ เป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่มีการขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงเป็นตอนนะคะ จะถามว่าตอนนี้เป็นยังไงก็คือเกิด ความรุนแรงในบางจุดเท่านั้น เราก็พยายามเตือนคนไทยชุมชนไทยที่ยังคงอยู่ในเมียนมาประมาณ สี่ร้อย คนนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในย่างกุ้งค่ะ ประมาณ สามร้อย กว่าคน จากเมืองอื่นๆเนี่ยก็ทยอยกลับกันไปค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ เราก็คิดว่ากลุ่มที่ยังอยู่เนี่ยเป็นภาระงานเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วย ดูแลแล้วก็พยายามสื่อสารเนี่ยตรงนี้ที่มีความสำคัญคือต้องรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็พยายาม reach out ออกไปให้เขาติดต่อเข้ามาที่สถานทูตแล้วบอกว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ ใกล้ตัวเขานะคะ เราจะได้รู้แล้วก็ช่วยเหลือได้ทันนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดความเชื่อมโยงในเครือข่ายของชุมชนไทยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราเพิ่ม การติดต่อกับคนไทยในหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นการอีเมลหาการกลุ่ม ไลน์ นะคะเขามีกลุ่ม
ครับ
ไลน์ เป็นกลุ่มๆ มีเรื่องของการจัดตั้ง person of contact นะ คือคนไทยด้วยกันเองนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มที่หรือเขตหรือพื้นที่ที่มีคนไทยอยู่ก็ เข้ามาช่วยเหลือเป็นอาสาสมัครนะให้กับทางสถานทูตเพื่อเป็นการจุดเปลี่ยนผ่านไอ้ข่าวสารข้อมูลต่างๆ ทั้งรับและส่งเป็น two way communication กัน ซึ่งเป็นประโยชน์มากในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ เพราะว่าบางเขตเนี่ยเป็นเขตเรียกว่าโอ้โห เสี่ยงพอสมควรมีระเบิดรายวันนะในบางช่วงเนี้ยเราก็ต้องเช็คกับ พี โอ ซี ของเราว่าเออลูกบ้านในเขตนั้นอยู่ดีนะเขาก็โทรศัพท์หากันหรือคุยกันในกลุ่มไลน์ก็มีการใช้ แพลตฟอร์มของ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะหรือทางโซเชียลมีเดียเนี่ยในการช่วยเหลือกันและกันได้อย่างดีมากแล้วเราก็ไปเยี่ยมเยือนตามเขตที่เขาอยู่ด้วยนะคะก็เลือกในชุมชนที่มีคนไทยเยอะเช่นโรงงานเช่นในกลุ่มที่มีที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้กันไปแล้วก็ดีนะคะเพราะว่าเขาบอกว่านี่อยู่ห่างกันสองร้อยเมตรยังไม่เคยเจอกันเลยพอสถานทูตมาก็ได้เจอกันนะคะเขาก็ยิ่งมีความการรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้นแล้วก็มีการพึ่งพาหรือว่า ช่วยเหลือทางธุรกิจกันด้วยนะคะบางคนก็บ้านไม่ปลอดภัยอยากจะย้ายบ้านก็ช่วยกันหาว่าที่ไหนจะเป็นที่พักที่เหมาะสมบางคนก็บอกอ้าวนี่ทำ โรงงานเสื้อผ้าสกรีนเสื้อเพื่อผ้าอยู่เอามาขายที่ร้านสิอะไรอย่างเงี้ยมีการขายของใน ช่วยเหลือกันทางธุรกิจมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับผม ครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทราบถึงสถานการณ์ของเมียนมาในปัจจุบันไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลองมาทำความรู้จักประเทศนี้ให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ แต่ว่าท่านทูตบอกว่าอย่าไปเล่าเลยแบบเดิมๆ เราลองเล่ามุมใหม่ดีกว่า ผมก็ทราบมาว่าท่านทูตเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสำรวจตลาดมากนะครับ ซึ่งศัพท์คำนี้ไม่ได้หมายความว่าแบบนักการตลาดเดินสำรวจตลาดแบบเชิงธุรกิจนะฮะ แต่ว่าเป็นตลาดสด
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าท่านทูตจะไปที่ไหนก็ตามก็ต้องไปตลาดสด ท่านทูตพบอะไรบ้างจากการเดินตลาดสดที่เมียนมาครับ
โอ้เยอะมากค่ะเยอะมากเลยแม้กระทั่งอยู่ในย่างกุ้งเนี่ยเกือบจะทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ก็จะชวนสามีไปตลาด <laughs> คือตลาดเนี่ยมันแสดงหรือบ่งชี้สิ่งต่างๆให้เราได้เห็นเยอะมากนะคะ คือไปถึงก็เห็นวิถีชีวิตคนก่อนนะคะมีคนในตลาดนั้นเนี่ยมีการจัดการให้คนมาขายของกันยังไงนะคะ เออบางที่เนี่ยดีมากคือเป็นล็อกนะคะเป็น ใต้หลังคาสะอาดมีช่องทางระบายน้ำมีการยกแผงนะคะบางคนก็เป็นริมถนนบางที่ก็เป็นแบบว่าพื้นที่ปกตินะคะบางทีก็มีตลาดแบบตลาดชุมชนแบบบ้านเราอะเนาะ
ครับ
เวลาเย็นๆก็ไปเปิดท้ายยกของลงมาก็มีนะคะตลาดอาหารก็มีเช่นโต้รุ่งอ่า
ครับ อืม
โต้รุ่งเนี่ย คุยกับทางทางการเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไอเดียมาจากเรานะโต้รุ่งเนี่ย
<chuckles> เหรอครับโอ้
อ่าก็เพิ่งเห็นที่เมืองพะอันก็ตอนกลางคืนเขาบอกว่าเออประชาชนเขาก็ต้องทานอาหารนะกลับจากไปอยู่บ้านก็ออกมาตรงกลางเมืองแถวแถวพื้นที่เทศบาลก็เทศบาลก็จัดให้เลยเอาอาหารมาขายพี่ก็ไปเดินดูอาหารส่วนใหญ่ก็มาจากเอ่อเหมือนเหมือนเมืองไทยเช่นลูกชิ้นปิ้ง
ครับ อืม
ไส้กรอกทอดแล้วก็มีขนมพื้นเมืองเข้ามาขายด้วยอันนี้ที่ที่ทำให้เรารู้จัก
ครับ
สิ่งที่สองก็คือผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ
อืม
ว่าเขาเอาอะไรมาขายนะคะ
ครับ
นอกจากผักสดนะซึ่ง ที่เมียนมาเนี่ยคนจะทานพริกเยอะ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์แบบประจำตลาดเหมือนบ้านเราต้องมีผักชีต้นหอมนะคะแล้วก็ของเขาก็มีต้นกระเจี๊ยบนะคะเราเนี่ยไม่ค่อยได้ทานแต่ที่นี่เนี่ยเมียนมาใช้ต้นกระเจี๊ยบในการทำซุปทำแกงผัดต่างๆให้รสเปรี้ยวให้รสให้รสที่เปรี้ยวนะคะนอกจากมะนาวมะนาวเขาก็ไม่ได้มีแค่ลูกกลมๆเขียวๆนะคะมีลูกปูดๆลูกโตลูกเล็กมีมะนาวหลายอย่างมากนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารู้จักนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะพี่ก็ชอบไปดูชะโงกดูเหมือนเขามีร้านข้าวแกงอ่ะ
ครับ
ค่ะก็ข้าวแกงแกงบ้านเขาเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำนะคะเป็นแกงแบบเหมือนผัดฉู่ฉี่เหมือนพะแนงค่ะแต่เขาก็เรียกว่าแกงนะคะ
อืม ครับ ครับ
บ้านเราจะเป็นแกงที่มีน้ำใช้ราดบนข้าวเขาก็จะทานแบบแห้งๆหน่อยแล้วก็ที่ที่สังเกตเห็นก็คือแกงเขาเนี่ยมันมันด้วยน้ำมันไม่ใช่จากกะทิอ่า
อืม ครับ
มันเป็นอารยธรรมของอินเดียถ้าคุณเคยไปอินเดียหรือได้เคยทานอาหารอินเดียก็จะเห็นว่าแกงอินเดียก็จะมีน้ำมันมากกว่าเขาใช้น้ำมันนะไม่ได้ใช้มะพร้าวกะทิจากบ้านจากเหมือนบ้านเราส่วนขนมเนี่ยโหขนมเนี่ยพี่ต้องยอมรับเลยว่าเออเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นในบ้านเราแต่คล้ายมากเช่นบ้านเราจะมีถังแตกขนมเบื้องนะถังแตกก็หนาๆหน่อยนะคะใส่มะพร้าวใส่งาใส่น้ำตาลโรยเกลือนิดนึงนะบ้านแล้วก็มีขนมเบื้องซึ่งมีไส้ต่างๆของเขาเนี่ยเป็นแผ่นเหมือนขนมเบื้องแต่ไส้เหมือนถังแตกอ่า
<chuckles> ครับ
เขาเรียกขนมพับนะคะ
ครับ
แล้วมันก็ไม่ใช่ทองม้วนด้วยมันเป็นแป้งสดแผ่นแป้งเนี่ยเหมือนปอเปี๊ยะสดอ่าแล้วก็ทำกันสดๆเลยจะใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ก็ว่ากันอันนี้ก็มีทั่วไปแต่ที่อร่อยที่สุดคือรัดยะไข่
อืม ครับ ครับ ครับผม
ขนมพับเนี่ยต้องที่รัดยะไข่เท่านั้นนะคะแล้วก็ตลาดที่รัดยะไข่เนี่ยเหมือนไปบางแสนแถวหนองมนค่ะมีสินค้าอาหารทะเลแปรรูปเยอะมากกุ้งแห้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางนะตุ้งกุ้งแห้งปดมีเหมือนบ้านเราหมดแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ที่ยะไข่เขาก็มีสาหร่ายชนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่าสาหร่ายเหมือนสาหร่ายเส้นผมนะพี่ก็ชอบมากไปทีไรพี่ก็ชอบซื้อมาถ้าแห้งๆเนี่ยก็หิ้วง่ายเบา
ครับ อืมครับ ครับ
แล้วก็มาทำเป็นยำสาหร่ายนะคะรสชาติคล้ายๆบ้านเราเลยนะคะอาหารที่ยะไข่เนี่ยจะมีความเหมือนอาหารทะเลของไทยนะคะนั่งๆอยู่ก็นึกว่าทานอยู่แถวหัวหินชลบุรี
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดนี่ก็บอกหลายอย่าง
อืม ครับ ทีนี้ผม ผมสงสัยครับท่านทูต เมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งที่ท่านทูตไม่เคยเห็นมาแล้วนะครับ แล้วมีสินค้าไทยหรืออะไรที่เป็น
อืม
เป็นความเป็นไทยอยู่ อยู่ในตลาดเมียนมาบ้างครับ
โอ้มีเยอะนะคะ นอกจากสินค้าของเขาเองแล้วเนี่ย เราไปตลาดเราก็จะเห็นเลยว่าเขามีสินค้ามาจากสามแหล่งสามแหล่งหลักๆ ก็คือจีน
ครับ อืม
อินเดีย แล้วก็ไทย
ครับ
นะคะ เท่าที่พูดคุยกับคนชาวเมียนมาเนี่ยเขานิยมสินค้าไทยนะ เพราะเขาถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและมีความหลากหลายเชื่อถือได้
ครับ
ในแง่ของรสชาติบ้าง ในแง่ของการใช้งานนะคะ ส่วนสินค้าจีนเนี่ยดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเยอะนะคะเข้ามาเยอะมากพวกพลาสติก
ครับ
ผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆนะผลิตภัณฑ์ในเรื่องของจานชามอะไรเงี้ยก็มาเยอะนะเป็นสินค้าที่ใช้สิ้นเปลือง <laughs> มันเสียหายง่าย
<chuckles>
ส่วนอินเดียเนี่ยก็มาเป็นลักษณะของเครื่องเทศ ซึ่งเขายังใช้อยู่ในการปรุงอาหารนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมการรับประทาน
ครับ
คนอินเดียเชื้อสายอินเดียอยู่ในเมียนมาอยู่เป็นล้านประมาณสอ้งล้านสามล้านคนนะก็เป็นการโยกย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลก็มาตั้งถิ่นฐานรกรากกันอยู่ในทั่วประเทศเมียนมาเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอินเดียก็มาเยอะค่ะ
โอ
ส่วนของไทยเนี่ยเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะเรียกได้ว่าจากไม้จิ้มฟันยันเรือรบก็ได้นะเรือรบเรือรบยังไม่ได้ขาย
ครับ <laughs> ครับผม ทีนี้ อะ ถ้า ถ้ามองว่าใน ในตลาดเนี่ย เรา เราเห็นสินค้าของไทยที่หลากหลายสุด ๆ แล้วถ้าบอกว่านักลงทุนไทยล่ะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้าของชาวไทยเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ขนเอาไปขายเยอะ ๆ เป็นอะไรบ้างครับที่ทำเงินทำทองได้เยอะ
ค่ะ
ๆ เนี่ยครับ
ค่ะก็ก็จริงๆก็หลากหลายนะคะนักธุรกิจไทยเนี่ยเขาก็มาตั้งกลุ่มธุรกิจกันที่นี่นะสองสามร้อยรายนะจริงๆพี่เชื่อว่ามีมากกว่านั้นใช่ค่ะมีสองสามร้อยบริษัทที่รวมกลุ่มกันเป็นสมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมานะคะ
โอ้โฮ ครับ ครับ
แล้วเราก็มีองค์กรอีกอันหนึ่งคือสภาธุรกิจไทยในเมียนมาก็เป็นสององค์กรทางภาคธุรกิจที่ส่งเสริมการค้าการลงทุนในเมียนมานะคะจากประเทศไทยเรื่องของธุรกิจเนี่ยที่ว่าหลากหลายก็คือมีทั้งบริษัทเล็กบริษัทใหญ่
ครับ ครับ
นะคะอย่างเช่นบริษัทใหญ่ก็พวก ซี พี นะคะกลุ่ม ซีพี
ครับผม
เอส ซี จี แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์คืออะไรนะขนาด
ครับ ครับ
เอส ซี จี ก็มีความหลากหลายตั้งแต่ท่อประปาปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์นี่ก็เข้ามาผลิตในนี้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะพี่จะไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมาซ่อมเสริมซ่อมแซมอะไรก็มาจาก
ครับ
เอส ซี จี หมดเลย
ครับ
นะคะมีการลงทุนตั้งเป็นห้างเหมือนโฮมโปรเหมือนบุญถาวรแต่เรียกว่าโปรวันอันนี้ก็เป็น
อ๋
ร่วมลงทุนกับ เอส ซี จี นะคะใหญ่เลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น สินค้าของบริษัทที่ใหญ่ๆ ซี พี ก็แน่นอนเน้นใน ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าดาวนะคะ หรือ แมคโครนะคะ แมคโครเพิ่งเปิด พี่ก็โอ้อุ่นใจมากมีแมคโครเนี่ยได้สินค้าไทยมาหลากหลาย ถ้าจะนับเป็นรายการนี่ไม่รู้จะนับไหวเปล่านะคะ เพราะมันทั้งห้างเลย นะคะ
<chuckles> ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายค่ะ
ครับ
ธุรกิจรายเล็กๆ เอส เอ็ม อี ก็จะเข้ามาดูในเรื่องของ service ด้วยนะคะมีบริษัทไทยมาลงทุนในเรื่องของการติดตั้งอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
นะ การเพราะตอนนี้ ทางในเมียนมาเนี่ยมีการใช้มือถือ การใช้อินเทอร์เน็ต
ครับ
นะแล้วก็พยายามที่จะ ใช้ดิจิทัล แพลตฟอร์มให้มากขึ้นในทุกเรื่องเลยนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของชีวิตส่วนตัว ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ในเรื่องของธนาคาร นะคะ เพราะฉะนั้น ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเราก็เข้ามาดูตลาดตรงนี้ มีเรื่องของการจัด อีเวนต์ต่างๆ organizer event organizer ซึ่งตอนนี้ซบเซาไปเล็กน้อยนะถูกผลกระทบ
อืม ครับ
เพราะว่ามันก็ไม่มีการ จัดงานนะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ มีธุรกิจสิ่งทอนะคะ สิ่งทอ ธุรกิจบริการก็มีร้านอาหารคนไทยอยู่ด้วยนะคะ ธุรกิจเหล่านี้ก็ กลับไปถึงประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ถูกผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ มาก่อนแล้วปีที่แล้วนะ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ต่อมาเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็มาเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วย ก็ทำให้การทำธุรกิจเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
ครับ
นะคะ ซบเซาไปก็จริง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นศูนย์นะคะ
อืม
ยังสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้เป็นให้ถูกกับตลาดมากขึ้น
ครับ
ร้านอาหารก็เปลี่ยนเป็น delivery
ครับ
นะ บางคนมาก่อสร้าง เคยมารับเหมาก่อสร้างบ้านพี่ก็บอกว่าพี่ผมกลับไปผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดข้าวกะเพราขายที่ตึกผมเนี่ย
ครับ
ได้เงินเยอะมากเลยพี่ผมไม่เคยรู้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับทราบ
ครับ
โรงงานสิ่งทอนะที่เคยทำ เอ่อ เสื้อผ้านะคะ ชุด เอ่อ กีฬาอะไรต่างๆ ก็กลับไปไปไปทำในเรื่องของหน้ากากผ้านะป้องกันโควิด
ครับ อืม
หรือชุด พี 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 อี ต่างๆ หรือผลิตภัณฑ์ที่ในการ
ครับ
เอ่อ ทางการแพทย์
ครับผม
นี่คือการปรับตัวนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือค่ะ
อย่างที่ครับ
เอ่อ ต้องเป็นข้อสังเกตนิดนึงว่ามูลค่าการค้าระหว่างไทยกับเมียนมาไม่ได้ตกลงนะคะ
อืมครับ
แต่กลับที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เขาเองก็ไม่ได้มีการผลิตมากในทางเศรษฐกิจ เขาก็เอา นำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคของเรา เอ่อ เพิ่มขึ้นอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าไม่ได้มี ข้อเสียซะอย่างเพียงอย่างเดียวนะคะ มีข้อดีจาก วิกฤตช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับ อย่างในเมืองไทยเนี่ยนะฮะช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเป็นยุคทองของการช้อปปิ้งออนไลน์มากๆนะครับ Shopee Lazada หรือการซื้อขายตามเพจนี่แบบโห Instagram แบบผมว่าคนใช้บริการกันเยอะมากๆ แล้วที่เมียนมาล่ะฮะช่วงโควิดเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเติบโตไหมฮะ
เติบโตมากค่ะ คือ พื้นที่ที่เป็นการขายแบบเจอหน้าเจอตากันเดินทางไปซื้อหยิบจับสินค้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปิดไปแล้วเยอะนะคะ
ครับ ครับ
การสัญจรก็ผู้คนก็ไม่ได้อยากจะออกจากบ้าน เพราะว่าโควิดเองนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค้าขายด้วยใช้ โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเยอะขึ้น
ครับ
ชาวเมียนมาเนี่ยนิยมใช้ Facebook มากมากที่สุดนะคะ ไลน์ นี่รู้จักน้อยนะ เขาจะรู้จัก Viber นะคะ เพราะฉะนั้น Facebook ก็จะโชว์สินค้าได้อย่างหลากหลาย จริงๆเขาก็เริ่มต้นการใช้ออนไลน์มาบ้างแล้ว ตั้งแต่ ก่อนปีก่อนโควิดมานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของการใช้ คือเป็นอิทธิพลจีนเข้ามาด้วยนะคะ ใช้พวก เอ่อ เอ่อ WePay พวกการตัดเงินจากบัญชี เขาก็วิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะ แล้วก็บอกรหัส แล้วก็ตัดเงินไป เอาเงินไปจ่าย ก็ง่ายดีนะ อันนี้ก็เริ่มต้นใน ในกลุ่มผู้ที่มีมือถือนะคะ มาแล้ว งั้นช่วงนี้เนี่ย ร้านต่างๆที่ปิดเนี่ย ก็เอา เอาภาพของสินค้าเนี่ยลงใน ลงในโซเชียลมีเดียเยอะมาก แล้วก็การสั่งอาหารออนไลน์นะ ก็มี เพราะว่าช่วงที่โควิด แล้วก็ประท้วงแรงๆเนี่ย บนถนนมีแต่จักรยานค่ะ จักรยานส่งอาหาร
อ๋อ
สีเขียว สีชมพูสีส้มนะคะ
<chuckles> ครับ
ฟู้ดแพนด้าฟู้ดมอล
ครับ
อะไรต่างๆ Grab Grab ต่างๆมี
เป็นจักรยานเหรอครับอ๋อ
เขาใช้จักรยานค่ะ เพราะว่าในตัวเมืองย่างกุ้งเขาไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์
อื
มันเป็นกฎหมายที่ไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขับ
ม
ขับขี่นะเพราะว่ามันมีเสียงดังแล้วก็เป็นมลพิษนะ
ครับ
ก็เลยใช้จักรยานกันเยอะมาก
ครับผมซึ่งก็คล้ายๆว่าเหมือนกับว่าที่นั่นเวลาอยากสั่งซื้ออะไรก็
ค่ะ
search หาใน Facebook เอาแล้วสั่งซื้อใน Facebook เอา
ใช่ เพราะฉะนั้นธุรกิจโลจิสติกส์นะคะก็มีความสำคัญ และบ้านเราก็ไม่ปิดด่านนะคะเราไม่ได้ปิดด่านระหว่างเมียนมาในขณะที่จีนเขาปิดด่าน
ผม
อินเดียก็ปิดนะคะนาน ทางบังคลาเทศกับลาวก็ปิดเหมือนกัน ทางไทยเนี่ยยังเปิดอยู่ทั้งหมดสี่ด่านนะคะ
อืม
โดยเฉพาะให้สินค้าข้ามเข้ามา
ครับ
มันก็จะเป็นจุดที่กระจายสินค้าตั้งแต่แม่สายเชียงรายนะคะ แม่สอดตาก แล้วก็ ที่กิผู้น้ำร้อนที่เมืองกาญ แล้วก็ทางเมืองเกาะสองจังหวัดระนองนะคะ อันนี้ก็ ใส่เรือวิ่งข้ามมาได้ค่ะ
ผมทราบมาว่าท่านทูตสนใจเรื่องผ้ามากๆเลยนะครับ ถ้าผมลองให้ท่านทูตเลือกผ้าจากเมียนมาสักหนึ่งผืน เอามาฝากคุณผู้ฟังรายการนะครับ ท่านทูตอยากเลือกผ้าอะไร เพราะอะไรครับ
อยากจะบอกว่าผ้าของเมียนมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่มันดาเลย์เท่านั้นมีทุกภาคเลยเขามี pattern ผ้าที่สวยงามเกือบจะทุกภาค
ครับ
ผ้าอีกภาคหนึ่งที่สวยไม่แพ้กันก็คือที่ยักษ์ไข่ ยักษ์ไข่เนี่ยถือเป็นอาณาจักรแรกของเมียนมาก็ว่าได้ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งในประวัติศาสตร์เขานะคะ
ครับผม
ซึ่งมีวัฒนธรรมมาแต่โบราณเขาก็มีการพัฒนาเรื่องผ้าโดยใช้ลวดลายจากอินเดียบ้างจากแม้แต่แม้แต่จากเขมรคือขอมนะคะอาณาจักรคำขอมก็มีมาอันนี้ก็คือสิ่งที่
ครับ
เราอาจจะ แตกต่างแยกกันลำบากแต่ว่าอยากจะให้ทราบว่ามันมีหลากหลายมากผ้าที่ชินนะคะ สีแบบสีและลวดลายเนี่ยมักจะเป็นเลขาคณิตแต่ว่าสีสวยแล้วก็เอานำไปตัดไม่ใช่เฉพาะนุ่งเป็นผ้าถุงนะคะเอามาตัดชุดเป็น กระโปรงชุดเสื้อแจ็คเก็ตนะก็ดูเท่เหมือนเหมือนผ้าชาวเขาในบ้านเราเหมือนกันค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ท่านทูตลองช่วยนิยามความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาผ่านของสักสามอย่าง ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่คนทั่วไปอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ท่านทูตนึกถึงอะไรบ้างครับ
ก็ของสามอย่างนี้ก็คืออย่างแรกคือพระธาตุอินแขวนนะหลายคนอาจจะรู้เป็นหินสองก้อนที่ดูเหมือนจะอยู่ด้วยกันหรือติดกันหรือไม่ติดกันไม่มีใครพิสูจน์ได้นะคะไอ้
ครับ
ก้อนหินสองอันเนี่ยมันเหมือนไทยกับเมียนมาอยู่ด้วยกันอย่างสมดุล
อ
ไม่หล่นื
ม
อ่าเป็นก้อนหินด้านบนก็ไม่หล่นลงไปจากภูเขานะคะหรือจะช่วยกันสนับสนุนคือรองรับซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะหนึ่งนะคะ
ครับ
สิ่งของที่สองเนี่ยพี่มองว่าคือยาหม่อง
ยาหม่องเอาชื่อ
ยาหม่องใช่
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหม่องใช่ไหมฮะ <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ หม่องเนี่ยเป็นภาษาเมียนมาเรียกว่าคุณผู้ชายผู้ชายเมียนมาเนี่ยเขาจะหม่อง
ครับ
นะเหมือนน้องชายน้องชายอย่างเงี้ยก็เรียกมอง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 อ่าก็เรียกมาเหมือนพี่ๆเราเรียกพี่ๆอย่างเงี้ยแล้วมองมองอ่า
ครับ ครับ
ก็เป็นเป็นยาหม่องมันคือคำว่ายาจากหม่องหรือยาของหม่อง
ครับ
ก็คือสูตรของที่หม่องคือเมียนมาทำขึ้นมาตอนสมัยที่ อยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษนะภายใต้การปกครองของอังกฤษเป็นสูตรเดียวกับทางตะวันตกเรียกว่าเมนทอลาทัมเป็นบาล์มแต่เราเนี่ย ได้สูตรได้ยาหม่องเนี่ยมาใช้ในช่วงที่ครอบครัวของเมียนมาที่ทำยาหม่องเนี่ยเอามาขายนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่สิงคโปร์ครอบครัวย้ายไปสิงคโปร์สิงคโปร์ก็ไปทำ Tiger Balm เนี่ยเขาไปทำไทเกอร์บาล์มแล้วก็เอากลับเข้ามาขายในเมืองไทยที่เมืองไทยก็เริ่มทำยาหม่อง นะคะ แล้วก็ดังขึ้นมาแล้วอยู่คู่บ้านคู่เมืองคือบริษัทถ้วยทองโอสถ
อื
เนาะ
ม ครับ
อืม อันนั้นน่ะเป็นบริษัทแรกที่ทำให้คำว่ายาหม่องเนี่ยเป็นคำสามัญ
ครับ
แปลว่าขี้ผึ้งสารพัดประโยชน์ อันนี้ถ้าไปดูในราชบัณฑิตยสถาน
<chuckles> ครับ
ก็ แล้วมันมันนิยามความสัมพันธ์ยังไงก็คือยาหม่องนี่เป็นของที่มาติดตัวกับเรามานาน เสมือนกับเมียนมากับไทยก็อยู่ด้วยกันมานานนะคะและยาหม่องเนี่ยอย่างที่ว่าคือสารพัดประโยชน์ เพราะฉะนั้นความร่วมมือความเอื้อเกื้อกูลผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ยมีอยู่มาอย่างยาวนาน นะคะแล้วยังอยู่ตลอดไปนะคะเราจะใช้ยาหม่องเป็นลมยาหม่องโดนยุงกัดคือสามารถมองหามิติของความสัมพันธ์ที่หลากหลายที่เกื้อกูลกัน นะคะแล้วเราก็มีอยู่ติดตัวด้วยก็หันไปหันมาก็เจอเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันส่วนสิ่งของที่สามก็คือขนมจีนขนมจีนเนี่ยมันไม่ได้มาจากเมืองจีนแต่มันเป็นคำภาษามอญแยกเป็นสองคำคือขนมกับจินขนมคือเส้นอะไรที่เป็นเส้นๆนะซึ่งทำมาจากแป้งหมักเหมือนกัน จินแปลว่าสุก คือเส้นสุกแต่เราเนี่ยได้ยินขนมจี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 นกลายเป็นขนมจีนในในปัจจุบันนะคะ ทำไมถึงต้องมานิยามความสัมพันธ์ก็คือเป็นการแปรรูปอาหารที่มาจากการปลูกข้าว ทั้งสองประเทศปลูกข้าวเหมือนกัน นะคะพม่าปลูกข้าวเยอะมากก็ใช้ข้าวเช่นเดียวกับไทยก็มาทำเป็นขนมจีนเส้นขนมจีนแล้วก็ถือว่าเป็นการแปรรูปอาหารที่มีมีการสร้างคุณค่า นั้นความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีรากฐานมาจากภาคเกษตรกรรม นะแล้วก็จากภาคเกษตรกรรมเนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจแล้วขนมจีนเนี่ยก็เอาไปถูกทำเมนูหลากหลายรูปแบบนะปัจจุบันขนมจีนยังคง เอ่อเป็นเครื่องปรุงในอาหารของทั้งเมียนมาและไทย ซึ่งแตกต่างกันเขาก็จะมีโมฮิงกาซึ่งเป็นเส้นขนมจีน แล้วก็เป็นซุปปลาบ้านเราก็มีขนมจีนน้ำยา ซึ่งดูเหมือนจะคล้ายกันแต่ไม่คล้ายกันรสชาติคนละแบบ นะคะเรามียำขนมจีนเราเอาขนมจีนไปใส่ส้มตำซะด้วยซ้ำนะคะเรามีแกงเขียวหวานมีน้ำยาน้ำพริกนะคะมีน้ำเงี้ยวนะคะมีหลากหลายเขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีการยำขนมจีนคือแต่ละฝ่ายเนี่ยก็สามารถคงเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้ด้วยการปรุงขนมจีนขึ้นมานะความหลากหลายของการมีเมนูขนมจีนในทั้งไทยและเมียนมาเปรียบเสมือนความสัมพันธ์ที่เราพัฒนาในส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา เนี่ยแล้วก็มันก็อร่อยแบบของเขาแล้วก็อร่อยแบบของเรานะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่นิยามความสัมพันธ์ที่ที่มีอยู่ในทั้งเมียนมาและกับ
เวลาครึ่งชั่วโมงมันช่างสั้นนักนะครับ วันนี้เราได้รู้จักเมียนมาผ่านตลาด อาหาร ผ้า จักรยานส่งอาหาร ยาหม่อง แล้วก็ขนมจีน ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งน่าจะทำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักเพื่อนบ้านของเราดียิ่งขึ้นนะครับ เสียดายครับ ท่านทูตยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ยังไม่ได้เล่าให้เราฟังนะครับ อย่างเช่นเรื่องต้นไม้แบบ กุหลาบพุกามนะครับ สงสัยต้องขอกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
มีมีอีกหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าก็เวลาน้อยนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาอยู่เยอะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม งั้นเราต้องมีตอนสองแน่ๆครับ งั้นวันนี้ขอบคุณท่านทูตสุพัตรา
ค่ะ
ศรีไมตรีพิทักษ์มากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับเย่ อืม
เจสตินบาเดเชน
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์